ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิงห์โลสี่แนวรับ ซูม่าคริสเตนเซ่นโดนเชือด ก็องเต้อาจย้ายด้วย สิงห์บลูเชลซีมีแผนยกเครื่องแนวรับใหม่ในซีซั่นหน้า เมื่อเตรียมโละสี่กองหลังทิ้ง รวมไปถึงมีโอกาสที่เอ็นโกโล่ กองเต้มิดฟิลด์ทีมแชมป์โลกฝรั่งเศส จะถูกปล่อยขายเพื่อระดมทุน หาเงินนักเตะใหม่ที่ต้องการ แฟร้งค์ แลมพาร์ดกุนซือไฟแรงของเชลซี มีความตั้งใจที่จะล้างบางแนวรับที่สุดเละเทะทำสถิติเสียประตูไปมากถึง ห้าสิบสี่ ประตูมากกว่าทุกทีม บนครึ่งตารางพรีเมียร์ลีก รายงานจากเดอะไทม์เปิดเผยว่าคริสซูมา อันเดรส คริสเตนเซ่น เอเมอร์ซอน พัลมิเอรี และมาร์กอส อลอนโซ เรื่อยไปจนถึงก็องเต้อาจต้องย้ายทีมซัมเมอร์นี้ ซูมาในวัย ยี่สิบห้า ปีและคริสเตนเซ่นในวัย ยี่สิบสี่ ปี ฝีเท้าหยุดพัฒนาไปแล้ว ทั้งที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดดาวรุ่งที่มีอนาคตไกล ขณะที่อลอนโซและเอเมอร์ซอนก็ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่แลมพาร์ดต้องการ ส่วนก็องเต้ภายใต้การคุมทีมของแลมพาร์ดและมาริโซซารี ทั้งคู่ดูมีปัญหากับการปรับจูนให้ก็องเต้เล่น ภายใต้ระบบของพวกเขาอย่างทรงประสิทธิภาพมากที่สุด ด้วยเหตุนี้เองที่เขาอาจจะถูกขายออกไป เพื่อนำค่าตัวของเขาไปหานักเตะใหม่เข้ามาแก้ไขจุดบกพร่อง ที่จำเป็นต้องทำอย่างเร่งด่วน เกป้า อาร์ริซาบาลาก้าผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ฟอร์มย่ำแย่ คาดว่าจะถูกปล่อยยืมตัว เมื่อโอกาสขายขาดน่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะนักเตะย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวที่แพงมหาศาล เดอะไทม์อ้างได้ว่าติมูเอ้ บากาโยโก รอส บาร์คลี่ย์เป็นสองมิดฟิลด์ที่จะรับไฟเขียวให้ย้ายทีม ตลอดไปจนรายของมิชชี่ บาสซัวยีที่จะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของแลมพาร์ดอีกต่อไป เช่นเดียวกับอนาคตของวิลเลี่ยนที่ไม่ชัวร์ว่าจะต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปอีกหรือไม่ หลังฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลง และมีความเป็นไปได้ที่นักเตะจะย้ายไปอาร์เซนอลหรือสเปอร์ที่พร้อมมอบสัญญาให้ สาม ปีตามที่นักเตะต้องการ แฉชิเวลอาจจะเป็นกองหลังที่แพงที่สุดในโลกหากซบเชลซี สื่อผู้ที่ติข่าวเชลซีอาจจะต้องควักกระเป๋าจำนวนมหาศาลในการกระชากตัวเบนชิเวลแบ็กซ้ายฟอร์มฮอตมาร่วมทีม เพราะเลสเตอร์แจ้งกับสิงห์บลูไปแล้ว ถ้าอยากได้นักเตะจริงๆต้องกล้าจ่ายหนัก เนื่องจากดาวเตะเลือดผู้ดีมีมูลค่าสูงกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมชาวอังกฤษแสดงความต้องการอย่างแรงกล้า ที่อยากจะได้ตัวแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษจากเดอะฟ็อกซ์มาเสริมแกร่งเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ได้แจ้งไปยังสิงห์บลูแล้วว่าหากอยากได้ชิเวลคงต้องจ่ายเงินมหาศาลเพราะนักเตะมีมูลค่าสูงกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์อดีตเซนเตอร์แบ็กของทีม สำหรับแม็กไกวร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีกลายเป็นกองหลังที่แพงที่สุดในโลกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากที่เขาย้ายออกจากถิ่น คิงพาวเวอร์ สเตเดียม ไปเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ ฉะนั้นหากเชลซีอยากได้ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งอยู่กับเลสเตอร์มาตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี และผ่านการติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว สิบเอ็ด เกมไปร่วมทีม พวกเขาต้องจ่ายเงินค่าตัวสูงมากๆ ขณะที่นักเตะก็ดูเหมือนอยากจะอำลาต้นสังกัดเพื่อไปเล่นให้เชลซี ซึ่งเขามองว่าน่าจะมีอนาคตสดใสรออยู่ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ